การปิดดีลเตียโก้ อัลคันทาร่าทำเอาเด็กหงส์อย่างผมพุ่งพล่านไปด้วยหลากหลายอารมณ์จริงๆครับ จะบอกว่าตื่นเต้นก็ใช่ ดีใจก็ถูกแหละ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสคว้าตัวนักเตะระดับโลกแบบนี้มาร่วมทีมได้กับเขาด้วย ถ้าสงสัยว่าเตียโก้ระดับโลกแค่ไหน เอาเป็นว่าภาพนี้ภาพเดียวคงอธิบายทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับตัวเขาได้ดีที่สุด เพราะ trophy ทั้งหมดที่กองรวมอยู่ตรงนั้น เสมือนเครื่องการันตีว่าหมอนี่คือแชมเปี้ยนตัวจริงเสียงจริง อีกประเด็นที่น่าชื่นใจคือตลอดเส้นทางอาชีพค้าแข้งหนึ่งทศวรรษของอาคันทาร่า เขาตัดสินใจย้ายทีมเพียงแค่ 2 ครั้งครับ หนแรกเกิดขึ้นตอนอายุ 22 จากบาร์เซโลนาสู่บาเยิร์นมิวนิกโดยเหตุผลต้องการโอกาสลงสนามมากกว่าที่เป็นอยู่กับบาร์ซ่า ส่วนครั้งที่ 2 เตียโก้เลือกอำลาเสือใต้มาลิเวอร์พูลเพราะต้องการแสวงหาความท้าทายใหม่ๆ คือนักเตะคลาสนี้ย่อมเลือกสโมสรระดับที่พร้อมไล่ล่าความสำเร็จ และกระหายชัยชนะเป็นเรื่องปกติ เพราะงั้นการพุ่งตรงมายังลิเวอร์พูลโดยไม่ลังเลใจของอาคันทาร่าสะท้อนสถานะของทีมเราได้เห็นภาพทีเดียว ว่าปัจจุบันแอนฟิลด์ได้แปลเปลี่ยนกลายเป็นสถานที่ดึงดูดแข้งระดับโลกอย่างสง่าผ่าเผย คราวนี้ตัดภาพมายังเรื่องราวในสนาม อีกไม่กี่อึดใจเดอะค็อปจะได้เห็นเกมประเดิมนัดแรกของเตียโก้ภายใต้ยูนิฟอร์มหงส์แดงครับ ในทางปฏิบัติลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ใส่ชื่อเขาติดทีมเกมไปเยือนเชลซีวันอาทิตย์นี้ได้เลย แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าบอสคงไม่เร่งรีบขนาดนั้น เพราะล่าสุดคล็อปให้สัมภาษณ์ว่าหากเตียโก้เสร็จสิ้นภารกิจเปิดตัวเรียบร้อย เขาอาจมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมกับทีมช่วงบ่าย ซึ่งอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าลิเวอร์พูลต้องเดินทางไปลอนดอนต่อ แน่นอนว่าเวลาแค่นั้นน้อยเกินไปสำหรับความพร้อมของอาคันทาร่าในแมตช์กับสิงห์บลู คือคงเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ หากเตียโก้มีส่วนร่วมตั้งแต่เกมคืนนี้เลย แต่ถ้ามองข้ามช็อตยังการบุกไปเยือนลินคอนซิตี้ในศึกคาราบาวคัพคืนวันพฤหัส ต่อด้วยเปิดบ้านรับมืออาร์เซนอลโปรแกรมพรีเมียร์ลีก week ที่ 3 ถึงตรงนั้นดูมีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่เราจะได้เห็นเตียโก้ลงบัญชาการเกมอยู่กลางสนามครับ ความน่าตื่นเต้นคือลิเวอร์พูลที่มีมิดฟิลด์หมายเลข 6 คนนี้ คอยขับเคลื่อนเดินทัพจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันนะ เพราะตลอด 2 ปีที่ผ่านมาพวกเราคุ้นชินกับกองกลางสายพละกำลัง Energy เหลือล้น แต่ไม่กี่วันข้างหน้าลิเวอร์พูลกำลังจะมีมิดฟิลด์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคนิค ลูกเล่นแพรวๆและ vision ในการจ่ายบอลระดับ world class เข้ามาเพิ่มมิติให้กับทีม เรียกว่าเตียโก้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญผู้เข้ามาเติมเต็ม สิ่งที่ลิเวอร์พูลยังขาดหายอยู่ครับ โดยอาคันทาร่าพกสถิติจ่ายบอลเข้าเป้า เมื่อเทียบกับบรรดากองกลางและเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยต่อเกมสูงสุดในบุนเดสลีกา จุดพีคคือ record เหล่านี้ทำสำเร็จได้ทั้งๆที่ลูกจ่าย killer pass หลายต่อหลายครั้ง เต็มไปด้วยความ create ทะลุทะลวงและกล้าได้กล้าเสียเสมอ นึกภาพหมอนี่แทงทะลุช่องถึงโมซาลาห์ที่กำลังท็อปฟอร์ม เล่นลูกพลิกแพลงร่วมกับบ็อบบี้ สร้างสรรค์โอกาสให้มาเน่โฉบกระชากเข้าหาประตู รวมถึงเพิ่มความแปลกใหม่ให้แผงกองกลางโดยไม่ต้องพึ่งพาการขึ้นเกม ของเพลย์เมคเกอร์ในร่างฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งเพียงอย่างเดียวอีกละ เอาเป็นว่าแค่จินตนาการภาพตามก็ตื่นเต้นแล้ว และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงอดใจรอนัดแรกของเตียโก อัลคันทาร่ากับลิเวอร์พูลแทบไม่ไหว